สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับหญิงนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณกำลังรับชมช่องรายการ จากสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม OKLife Asean นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะหญิงก็จะมาชวนท่านผู้ชมนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับทางช่องของเราค่ะ ต้องเรียกว่าตอนนี้นะคะ เราอยากจะมาเช็คเรตติ้งกันสักหน่อยค่ะว่าท่านผู้ชมของเรานั้นชื่นชอบรายการไหนของเรากันบ้างนะคะ เพราะว่าทีม production ของเราเนี่ยแหมเรียกว่าขยันขันแข็งนะคะ อยากจะผลิตรายการให้ถูกใจท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ เพราะว่ากิจกรรมของเรานะคะ อยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมค่ะ มาร่วมโหวตรายการที่คุณชื่นชอบนะคะ ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะ ยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ วิธีง่าย ๆเลย พิมพ์รายการที่คุณชื่นชอบนะคะ พร้อมลงชื่อนามสกุลของคุณค่ะ แล้วส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็รอการติดต่อไปในแต่ละสัปดาห์ ประกาศผลผู้โชคดีทุกวันอาทิตย์นะคะ ผู้โชคดีของเรานะคะ ก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ซันคาร่าผู้สนับสนุนใจดีของเราไปทานฟรี 1 ปีเต็มๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะห้ามพลาดเลยสำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ จากสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม OKLife Asean Channel นะคะ และขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะติชมรายการของเราหรือว่ารับชมรายการของเรานะคะ ผ่านช่องทางทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น www นะคะ .oklifeasean.tv ค่ะ หรือจะเป็น www.facebook.com/oklifeasean.tv นั่นเองนะคะ และยังสามารถรับชมรายการย้อนหลังทาง YouTube ได้อีกด้วยละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะฝากเอาไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าในแต่ละสัปดาห์ใคร จะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ซันคาร่านะคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้หญิง เพื่อผิวสวยใสในสไตล์ผู้หญิงสมัยใหม่นั่นเองค่ะ แล้วพบกันค่ะ